มันถึงเวลานอนแล้วลูก ถึงเวลานอนแล้วครับ เอ้า แล้วจะมาปรบมือทำไมอ่ะลูก <laughs> กางมุ้งแล้วนอนได้แล้ว ออกไม่ได้หรอก <laughs> ตุตวน ออกไม่ได้หรอก
ตวนอย่ามักยอง ตวนมันดึกแล้ว
<laughs> นอนได้แล้วลูกนอนได้แล้วครับ อุ้ย เอา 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 นอนได้แล้วคนเก่งของน้านอนได้แล้วครับ อองตวน หาทางออก <laughs> เอา เอา แขนหายไปไหน แขนหายไปไหน <laughs> เฮ้ยหนอ ห่มผ้านอนได้แล้วลูกมันหนาว